สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ข้อยจะทำอ่อมไก่ ดูผักของเราค่ะ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ใส่ฟักค่ะ ใส่เท่านี้ก็พอ ผัดให้เนื้อไก่หอมๆ ตำข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เครื่องแกงของเราลงไป ทำให้หอมแล้วก็เอามาผัด ใส่ฟักลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้าเนื้อ ใส่ฟักจะหอมอร่อย ใครอยากกินก็ตามมาเด้อ สุกแล้วเด้อพี่น้อง ผักก็เปื่อยแล้ว ฟักก็เปื่อยแล้วนะคะ อ่อมใส่ไก่นะคะ กินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ น่ากินบ่ เหลือตอนสุดท้ายก็แค่ใส่ใบแมงลักหรือใบนางตู่ลงไป จะได้หอมๆ ใส่ข้าวคั่วอะไรแล้วนะคะเนี่ย อร่อย กินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วนะคะ หอมๆ น่ากินไหมคะ กินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ทำง่ายๆ นะคะ กินในครัวเรือน ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม ตำรวมกัน แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด เครื่องแกงลงไปผัด เอาไก่ลงไปผัด เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ อร่อยอร่อย มาทานเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ